ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ฟีกุลลิลมฮะติน นะฟะซินอะดะดะมา วะซิอะฮูอิลมุลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกริลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ท่านพี่น้องผู้ มาร่วมงานให้เกียรติกับบาบอยาโกบ ที่รักและเคารพครับ เหนือสิ่งอื่นใดเราทั้งหมดก็ต้องรำลึกนึกถึงให้ได้ถึงเนียมัตและรอมัต ความสุขต่างๆนานาที่เรานั้นได้รับ ซึ่งบางคนก็พิสูจน์ได้เลยว่าเป็นความประสงค์ของอัลลอฮ์ บางคนก็ปัญญาไปไม่ถึงที่ ยังนึกว่าเรานี่อัลลอฮ์ไม่ให้ได้ที ท่านผู้ศรัทธาผู้ที่ร่วมงานที่รักและเคารพครับ การที่เราได้มาเกิดบนหน้าแผ่นดินของอัลลอฮ์เดินสองเท้า ใต้เท้าของเราก็เรียกว่าดิน เหนือสมองของเราก็เรียกว่าอากาศหรือฟากฟ้า ดวงตาที่มองไปข้างหน้าลมหายใจที่สูดเข้าสูดออก มูลค่าทางความสุขที่เราไม่ได้คิดนะ มูลค่ามันสูงมาก คนไหนที่นึกตรงนี้ไม่ได้ที่นะเขาคงจะกล่าวไม่ได้หรอกครับว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ ครับ พวกคารวะครับ <laughs> ก่อนอื่นครับผมต้องขอ คารวะต่อท่านอนุสรณ์มาราซานะครับเป็นอาจารย์ของผมนี่แหละ ซึ่งท่านได้เป็นคนให้เกียรติผมมา อธิบายบรรยายธรรมในวันนี้นะครับ และก็ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประทานความรักความโปรดปรานแก่อาจารย์ยาโกบตะวะโตนะครับซึ่งเป็นผู้ริเริ่มคิดในเรื่องที่ดี ที่จะเชื่อมโยงไปสู่ สัมปรายภพโลกหน้า ทีแรกนะครับผมได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์มาราซานี่แกถามผมว่าผมนี่ พูดได้ไหมกลางวันครับ แกแลเหมือนผมนักมวยช่องเจ็ดนั่นเลยครับ มวยสมัยก่อนต้องชกหัวค่ำครับ พอมาชกช่องเจ็ดกลางวันจะแพ้ทุกที ซึ่งท่านอนุสรณ์หนึ่งถามผมว่าครูแมนแหลงได้ไหมกลางวันผมว่าแหลงได้เปลี่ยนแล้วครับแต่ว่าถ้าดียังมีนะ พี่น้องพระตาที่รักและเคารพครับ ในบรรยากาศที่ ลมเย็นลมตก อากาศดวงอาทิตย์กำลัง ลาโลกไปทีละนิดทีละนิดผมต้องเขียนต้องพูดให้ละเอียดนะครับเพราะเรากำลังพูดต่อหน้านักกวีมือหนึ่งของสตูลอยู่ ท่านได้รำเพอรำพันออกมาเป็นตัวหนังสือแต่เป็นวรรณกรรมที่ พวกปัญญาสูงทั้งหลายเขาอ่านแล้วเขาประทับใจและยอมรับ แต่บางคนนะครับไม่เข้าใจถึงความละเมียดละไมทางอารมณ์ที่ถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือนะครับ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพครับ ผมนี่อยากบอกกันว่าวันนี้เรามีงานใหญ่อยู่นะครับ เรียกว่าผมบรรยายอยู่ที่ซอย 8 ครับ ซอย 8 เรียกว่ามันมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นในจังหวัดสตูลครับ พอมีงานสี่งาน เป็นงานตาดีกาที่สามงาน ซอย 8 หนึ่งงาน นาพริกหนึ่งงาน บ้านดู่หนึ่งงาน บวกกับงานดะวะห์อยู่หนึ่งงานกัน เท่านั้นยังไม่พอ ยังงานมีสลังมังกรแล้ว ตันหยงโป ตกลงแฟนคลับนะครับ ตามที่ชอบ ใครชอบแนวทางดะวะห์ก็ไปมัดกัด ใครที่ชอบเสียงคลื่นสายลมแสงแดดก็ไปตันหยงโป ใครที่ชอบศาสนาธรรมก็ฟังกันเล็กๆ น้อยๆ นี่ผมกำลังพาท่านเข้าสู่บรรยากาศของงานวันนี้นะครับ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพครับ ก่อนจะเข้าสาระเรื่องในหัวข้อที่วิธีทำให้เกิดความสุขในอิสลามนะครับ ผมอยากจะพูดเขย่าอารมณ์ท่านก่อนนะครับ เรียกเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ที่อำเภอควนกาหลง ที่นี่ก็ไม่รู้นะ รถแต่สปอตโฆษณานะครับ มีภาพผมนั่งอยู่ข้างหลัง นั่งยิ้มอยู่ข้างหลัง ไม่รู้เขาไปเอามาจากเฟซบุ๊กที่ไหนผมว่าดู แต่ปรากฏว่านักการเมืองหลายพรรคนะครับ ตกใจ ก็โทรมาหาผม ว่าเติ้นคิดดีเลย ครูแมนเนอที่ลง ส.ส. แล้ว ผมว่าเนี่ย แต่นั้นเลย พอบรรยากาศการเลือกตั้งมาถึงนะครับ คนนั่งท้ายรถก็มันกลัวในพวกนี้นะครับ จนในที่สุดครับ เราก็ต้องอยู่ในกระบวนของการเลือกข้างครับ พี่น้องว่าไม่จริง ผมไม่เคยเลือกข้าง นี่คุณกำลังโกหก คำโตนะครับ เพราะในศาสนาเราก็ต้องเลือกข้างครับ คือข้างที่เป็นพรรคของความดี เราคงจะไม่เสียสติไปเลือกพรรคของความชั่ว ในเช่นเดียวกันในภาคของสังคมนะครับ หลายปีผ่านมาเรากำลังประสบปัญหาการเลือกข้าง บางคนไม่หันใส่เสื้อแดงครับ บางคนก็ไม่หันใส่เสื้อเหลือง เพราะแต่ละสีแต่ละสัญลักษณ์มันออกอาการทางการเมืองการปกครองต่างเพ <laughs> ที่เราก็ต้องเลือกข้าง พอเสร็จแล้วพอมาปัจจุบันแล้วเราก็จะต้องเลือกข้างละ ใครว่าเราไปเลือกข้างไหนคนนั้นเดียวนะครับ มันต้องเลือกอยู่ข้าง แม้แต่ศาสนาเนี่ยครับ อัลกุรอานเล่มเดียว นบีองค์เดียวกัน เราก็ต้องมีวิธีเลือกแล้วครับ ถ้ามิฉะนั้นแล้วเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าสังกัดอยู่กระบวนการความคิดไหน เพราะแต่ละกระบวนการความคิดที่ถูกเสนอต่อสังคมมุสลิมนะครับ เป็นกระบวนการที่มีหลักฐาน ที่มีความยืนยัน จะมีหลักฐานประกอบในการนำเสนอทั้งสิ้น แต่ในนั้นขนาดหลักฐานมันเพียบแล้ว ยังมีคนบอกเลยว่าผิดครับ ฉะนั้นในวันนี้นะครับ วันเย็นวันนี้ผมจะไม่พูดว่าใครผิดใครถูกนะครับ ท่านจะเลือกข้างไหนก็เลือกสักทาง แต่อย่าไปเลือกข้างชั่วสิ่งเดียวนะครับ มันอันตรายครับ ฉะนั้นศาสนานะครับ ที่เรากำลังพูดบนเวทีนี้นะครับ ผมอยากจะนำเรียนท่านว่าศาสนาเป็นเรื่องที่พูดยากมากครับ ก็ถามว่าไซพูดยากเลย เมื่อใครก็พูดกันทุกช่องในยูทูบก็ออกกันหมดเลยตอนนี้ แต่ถามว่าใครฟังกี่คนล่ะ ที่ศาสนาพูดยากเพราะเรายังไม่มีความอยากในศาสนานี่ครับ ทุกวันเดเลยนะ ตัวครูบรรยายของแข่งเด็กนาเชตนั่น มีครูคนหนึ่งเป็นเพื่อนผมนี่ครับ แกมีคิวบรรยายก่อนเด็กนาเชต ปรากฏว่าอาจารย์ที่สอนนาเชต เมื่อไปให้ตังค์โต๊ะครู 500 ว่าครูเอ้ย ท่านพูด 10 นาทีพอนะ ลูกศิษย์เราเหนื่อยอย่างเสียแล้ว ไม่ได้ร้องนาเชต ตกลงโต๊ะครูต้องยอมเสียสละบรรยายให้มาก เพราะเด็กอีร้องนาเชตมันเหงื่อแตกอยู่แล้วครับ ตกลงศาสนาแข่งกับนาเชตกับปัจจุบันนะ แต่คนฟังแฟนคลับก็ไม่ชอบนาเชต บอกว่าโต๊ะครู ท่านผู้ชมที่รักครับ เราเดินไปหน้าเป็นแผ่นดินของอัลลอฮ์นี่ครับ เดิน 1 วันวันจันทร์ เดิน 2 วันวันอังคาร เดินครบ 1 สัปดาห์ครับ ถามว่าเราได้พบมนุษย์ พบคนที่พูดเรื่องอัลลอฮ์กับนบีมั่งไหม หลายคนว่าพบ พบมั่งครับ แต่เรานั้นฟังไม่ได้ละ เพราะมันพูดเรื่องอัลลอฮ์กับนบีมาก กลัวอีหลงกล กลัวอีเสียท่า กลัวอีพลาดท่า ถ้าหลงกลดะวะห์ต้องออกซีดี 44 เดือน ถ้าหลงกลโต๊ะครูมันต้องไปเรียนที่ ปน. ถ้าหลงกลโต๊ะอิหมัมมันต้องไปสุเหร่า ตกลงเราไม่กล้าฟังศาสนา กลัวไอ้หลงกลหมู่นี้ เพราะเราว่าเราฉลาดกว่าหมู่นั้นอยู่ นี่แหละครับในภาวะของศาสนาในปัจจุบันเนี่ย ฉะนั้นในการบรรยายธรรมแต่ละที่นะครับ คนที่ฟังหลาก็ความต้องการไม่เหมือนกันละ บางคนว่าโต๊ะครู เรานี่ไม่ยังไม่ขาดเลยนะ แถมกลางดึกกลางดื่นเราขึ้นตะฮัจญุดร้องรำกันนี่ เราควรจะใช้สวรรค์ชั้นไหนอะโต๊ะครู โต๊ะครูก็เน่งและยิ้ม อีกคนหนึ่งถามว่าโต๊ะครู เราทำมั่งไม่ขาดมั่ง แต่เราทำบุญไม่เคยขาดนั่น กรรมะเราไม่เคยด่าเลยเราเว้ย ซึ่งเราควรจะอยู่สวรรค์ชั้นไหนล่ะครู ไอ้คนนั้นก็บอกว่าครับ โต๊ะครูขา หมู่ผมนี่ครับ หมู่น้ำท่อมก็กินกันนี่โต๊ะครู มายังก็ทำ ครูลองวิจารณ์เลยที่ครูว่า เรียกว่ามันเพื่อชีวิตเรานี่ครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ เมื่อสังคมหรือความต้องการของผู้ฟังศาสนามันหลากหลายในความคิดและความต้องการนะครับ ศาสนามันจึงเล็กลง เล็กลง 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 และไม่หนำซ้ำหลาคนจัดรายการศาสนาก็จัดพร้อมมาหลายเวที เรียกว่าสี่เวทีชนกันดะวะห์ พี่น้องดะวะห์เขาก็ทำงานอยู่ที่มัสกัด สี่ห้าหก หลายจังหวัดรวมตัวมาชวนคนไปออกดะวะห์ พวกเราละก็ผลิตเด็กกัน โรงเรียนตาดีกาครับ ได้งบ อบจ. มา เจ้าของงบเดินเปิดงานทั่วหมด แต่ว่าพวกผม นายสำริด เลี้ยงประสิทธิ์ เดินเปิดงานตรงนั้น เปิดงานตรงนี้ เพื่อจะผลิตเยาวชนออกมาให้มีคุณภาพ เพื่อรองรับฐานของสังคมนี่ครับ ท่านผู้ชมที่รักครับ ท่านผมเล่าเกริ่นให้ท่านฟังว่าสถานการณ์ของปัจจุบันนะครับ ในศาสนากับความจริงนั้นนะครับ เราต้องปรับ เราต้องตามให้ทัน และเราต้องลุกขึ้นมาปกป้องและต่อสู้ในหนทางที่ว่าจะให้ศาสนานี้รอดต่อไปในอนาคตของลูกหลานนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วศาสนาคือสิ่งจอมปลอมนะครับ คำว่าจอมปลอมคืออะไรครับ หมายถึงว่าเราก็ไม่จริง ตัวอิหมัมก็ไม่จริง กรรมการจังหวัดก็ไม่จริง กรรมการสุเหร่าก็ไม่จริง ที่นั่นเด็กผลผลิตทางสังคมที่ออกมาก็ยังไม่จริงอยู่เลยครับ ตัวเลขนะ กิจกรรมศาสนาที่ก็แข่งขันกัน ลงทุนปีหลายแสนนะครับ จัดงานวิชาการ ผมไม่ได้วิจารณ์นะครับ ผมอยู่ในวงการนี้ด้วย แต่พอเสร็จงานแต่ละทีนะครับ อะไรมั่งคือสิ่งที่เราได้นะครับ เขาเรียกว่าสนองนโยบายของการตั้งงบประมาณนะครับ แต่สาระจริงมันคงจะได้น้อยทีเดียว ท่านผู้ชมครับ พี่น้องที่มาร่วมงานนะครับ ก่อนจะพูดตรงนั้นผมจะนำภาพสังคมมาท่านได้ตรึกตรองอีกนิดนะครับ เพื่อจะพาเข้าในโยงเข้าไปในสาระที่ผมจะอธิบายในวันนี้ เพราะว่าบังมุตตาว่าผมพูดนานนี้ เพราะว่าอาจารย์ชอเล่มานั่งยิ้มอยู่เลย ผมไม่เร่งไปถึงไหนอย่างนี้ นะครับ คงจะแหลงมาได้สักไม่ถึงชั่วโมงนะครับ คงจะให้เวทีนี้กับนักบรรยายธรรมคนต่อไป แต่ก่อนจากนั้นผมจะนำท่านกลับมาสู่สังคมอีกสังคมหนึ่ง หรือเป็นข้อคิดทางสังคมนะครับ ในสังคมที่ว่าเราในสังคมหนึ่งนะครับ ในหมู่เกมหนึ่งนะ ในเกาะยะหนึ่งนะครับ ผมประมาณการว่าราวประมาณมี 150 ครัว หรือ 100 ครัวนะครับ มีประชากรราวประมาณ 300 ถึง 400 คน ที่อยู่ปนกันนะครับ ทั้งเด็กทั้งคนใหญ่ ใน 300-400 คนนั้นเรามีกรรมการมัสยิด อิหมัมคอตีบบิลา 15 คน เรามีครูตาฎีกาอยู่หกคน เรามีครูสอนกุรอานตามหมู่บ้านตามบ้านต่างๆ สามสี่คน เรามีพี่น้องดะวะห์อยู่ห้าหกคน และเรามีคนคิดดีอยู่กันหลายคน รวมแล้วคนราว 300 คนถึง 400 คนเนี่ยครับ ทำงานศาสนาอยู่ราวประมาณ 30 คนเนี่ยครับ ก็เรียกว่า 1 ต่อ 10 ครับ 1 ต่อ 10 คนพูดศาสนา 30 คนไม่พูดศาสนาที่ 270 ในขณะเดียวกันในกรรมการมัสยิดก็ยังเร่งไม่เต็มร้อยอยู่กับหลายคนเหมือนกัน ไซละเติ้นแหลงพันนั้น พอบางคนเพื่อนยกมือให้เรา ไอ้เราไม่เอานะ เติ้นอย่ายกที่ผมไม่เอา ไอ้นู่นยกเข้าไปแล้วเลย เอาเขียนชื่อ เขียนชื่อวะ พอเสร็จแล้วพอไปภาคปฏิบัติในสังคมทำงาน มันทำไม่ได้เลย มันบอกแล้วมันไม่เอาอยู่ เตียงกรรมการ 15 คนรวมโดยอิหมัมที่ทำการได้อยู่ไม่กี่คน นอกนั้นก็เป็นใช้ระบบเกียร์ว่าง อะไรเกิดขึ้นฉันไม่รู้ แต่ฉันในป้ายของสุเหร่าเขียนว่าเป็นกรรมการมัสยิดอยู่กัน นี่ก็คือในภาพของสังคม ที่เราไม่สามารถขับเคลื่อนสังคม ผลักสังคมเดินไปข้างหน้าได้ เพราะในระบบขับเคลื่อนด้วยองค์กรหลักนะครับ มันเป็นองค์กรที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ ถึงไม่ถึงขั้นพิการ แต่ก็เรียกว่าไม่เต็มร้อยครับ พอไม่เต็มร้อยเลย ภาพทางสังคมที่เรากำลังเห็นในปัจจุบันนะครับ มันจึงเป็นภาพที่เราเป็นห่วง ภาพที่เราตระหนักคิดมากว่าสังคมเรานะ มันจะไปกันพันพรือกับในอนาคต ในขณะเรากำลังแก่ลงชราลง และกำลังจะตายจากหน้าแผ่นดินนี้ไป ในขณะที่มรสุมทางปัญญา มรสุมทางความคิดถล่มเข้าไปในพวกเรา และถล่มไปในเยาวชนของพวกเรา จนในเยาวชนของเราตอนนี้ยืนไม่ติดเลยครับ มันถามว่าผมรู้พรือ และแต่แรกลูกเราแหละครับ พอพูดลูกฟังมันพาโทรศัพท์คนนั้นแล้ว ระหว่างโทรศัพท์กับพ่อแม่มันไม่ฟังเลยครับ มันฟังโทรศัพท์นะครับ เติ้นมีอิทธิฤทธิ์ขนาดไหน มีอำนาจขนาดไหนก็ไม่สามารถหักห้ามจากลูกของเราออกจากโทรศัพท์นี้ได้หรอกครับ นั่นแหละครับ มันจึงมีสภาวะการหรือมาตรการ ภาษาโน้นเรียกว่าผ่อนปรน อนุโลม ยกเว้น กับสังคมของเรา พี่น้องสังเกตเลยนะครับ ในสังคมของเราปัจจุบันนี้ไม่มีใครกล้าจะพูดเรื่องความจริงออกมาเท่าใดหรอกครับ เช่นยกตัวอย่างว่า ผมขออนุญาตนะครับ คงจะไม่ทำให้เสียอารมณ์อาหารนะครับ ขออนุญาตก่อนจะเข้าสาระ เพราะว่าบังมุกตาร์ว่า ไอ้ผมแหลงมากสักนิด เพราะว่าไอ้แหลงให้ดี แต่แหลงให้ดี แหลงไม่ดีมันจะมีภัยนะครับ ในสังคมของเรานะครับ ที่เรากำลังเชิดหน้าชูตา นี่ผมก็เป็นโต๊ะอิหมัม เดินยิ้มหน้าระรื่น ว่าเขาเรียกโต๊ะอิหมัม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ คนนั้นโต๊ะคอตีบก็ยิ้ม โต๊ะบิลายก็ยิ้ม กรรมการก็ยิ้ม แต่ยาเสพติดนะครับ มันลงมาถึงหน้าสุเหร่าแล้วครับ ตอนนี้ว่าคุณตัวบอยพวกติดยาฟังอยู่ครับ เรากำลังเอาสิ่งที่ดีในประวัติศาสตร์อิสลามป้อนเข้าไปในปัญญานิดเดียวเลยครับ เพราะว่าไอ้นู่นมันเข้าไปเต็มหมดเลย ถ้าว่าทำไมเราถึงปล่อยปละละเลยถึงขนาดนี้ครับ สวนเรานะครับ สวนปาล์มสวนยางเนี่ย ถ้าว่ามันล้ม หรือว่ามันเสียหายนะครับ เราจะไปอย่างด่วนที่สุดเลยครับ เพื่อจะไปแก้ไขปัญหาของสวนปาล์มสวนยางของเรา เพราะนั่นคือผลผลิต นั่นคือรายได้ นั่นคืออนาคตครับ แต่นี่เรากำลังยืนแลลูกหลานของเราล้มหล่น หล่นทีละคน ทีละคน มันเป็นคนแหละ แค่ไม่เป็นคนแหละ มันเหลือ 50 40% แล้วความเป็นคน นี่ผมพูดในบางสังคมนะครับ แต่เราก็ยืนแลอยู่ได้ และเราก็ยอมด้วยครับ เรายอมด้วยครับ ไม่ภาวะการนี้เกิดขึ้นในสังคมของเรา เรายอมด้วยเกิดขึ้นในมุเกมหรือในมัสยิดของเรา ในขณะที่เรากำลัง อัลลอฮุมมะ ร็อบบะนา ยาร็อบบี ดุอาดีๆ เป็นละหมาดเนี่ย เพื่อจะสกัดกั้นในมหันตภัยที่กำลังเข้ามาสู่ในสังคมของเราครับ ฉะนั้นที่ผมพูดมาทั้งหมดนะท่านผู้ศรัทธาที่รักครับ มันหมายถึงว่าศาสนาเราฟังได้แค่พอบางคนบางกลุ่มนะครับ นี่ผมสืบข่าวเล่าเรื่องบางงานมัสยิดนะครับ นี่โต๊ะอิหมัมแหลงผมเอง ผมไม่อยากบอกว่าโต๊ะอิหมัมไหนครับ พอจัดงานเราทีต้องไปใช้เวทีรับกับหมูกินน้ำท่อม หมูกินน้ำท่อมว่าโต๊ะอิหมัม ถ้าเตือนเราไม่กินน้ำท่อมมาเรานี่เราไม่ช่วยกัน โต๊ะอิหมัมว่าสูกินตา ตัวมั่งกลัวไม่ใครช่วยก็เลยอนุญาตที่เขาอนุโลมผ่อนปรนนั่นเอง ตกลงงานตั้งงานน้ำท่อมใต้โต๊ะเต็มเปรี้ยเปรี้ย ถ้าพวกนี้ไม่ให้มาช่วยงาน มันไม่ให้กินน้ำท่อม มันไม่ช่วยงานเรา พี่น้อง พวกผมพูดพี่น้องประเทศเล่นะครับ งานเรายังมากช่วงนี้ ก็หมายถึงว่าเราอยู่กันพันนี้ได้แล้วพี่น้องเอ้ย พออยู่พันนี้ได้แล้วปรากฏว่า จะเอาให้ดีกว่านี้ไม่ได้นะครับ เขาเรียกว่าอย่าให้ล้มสิ่งเดียวนี่ พอยืนหัวเหกก็พออยู่ได้ แต่ว่าอย่าให้ล้มนี่ครับ ท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ ผมใช้เวลามาแค่ครึ่งชั่วโมง ไม่เข้าเรื่องที่นี่ ลูกครูโทรแลตาอยู่ ไม่พูดกูโทรแลแต่เล่งเหมือนกันเลย <laughs> ท่านพี่น้องที่รักและเคารพครับ ทีนี้ผมจะมานำพี่น้องเข้ามาสู่บรรยากาศของวิชาการเลยครับ หลังได้ให้พี่น้องยอมรับในสภาวะการจริงของสังคม และเราก็เป็นคนหนึ่งทางสังคมครับ ที่กำลังแลสังคมล้มไปทีละนิด ทรุดไปทีละนิด และเราก็มอบความทั้งหมดไปให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยใช้คำพูดที่สวยหรู และไม่ลืมอัลลอฮฺว่า นี่แหละอัลลอฮฺประสงค์นะ นี่แหละคือความต้องการของอัลลอฮฺ พูดไหน ตัว หลายคนก็ว่าจริงนั่นแหละ ไม่เกี่ยวกับข้าวมาในบ้านลูกเราเนี่ย เตียนลูกเราก็เป็นกันทีนั้น อัลลอฮฺประสงค์เหมือนเดิมแล้วทีนี้ ประสงค์ไปคนหนึ่งคนเดียว ประสงค์คนหนึ่งแล้ว โอ้ อัลลอฮฺประสงค์เม็ดติดยาเม็ดลูกเรา ตกลงเรามอบให้อัลลอฮฺประสงค์พี่น้อง ตกลงหมดลูกเรา ไปจบคำว่าอัลลอฮฺประสงค์มาพันนี้เลย